สวัสดีสวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กับผมครับจิ้นดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มาดูการพิเศษนะครับสำหรับวันนี้บัตร พิเศษยังไงเขาดูครับ ขุด สระ แล้วมาหว่านข้าวนี่ มาก มาหน่อย ความสามารถนะครับขุด มาทำนาในสระเลยนี่สระนี่จะนับ บริเวณนี่ กำลังหว่านอยู่ โอ้ สระแบบนี้ครับมัน พิเศษคือมันเปิดน้ำทิ้งได้นะครับ ห้ามเราเลียนแบบในบ้านถ้าเราเลียนแบบก็ไม่มีที่ระบายก็ ข้าวอาจจะจมได้นะครับอันนี้กี มีที่ระบายน้ำอย่างดีครับ จึงขุดสระ แล้วก็ มาทำนาในสระเลย ใหญ่ครับใหญ่ เรามาดูครับการปั่นของเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาดูการวิ่งยาวๆครับ โอ้บ่อยนะยามมันจองนั่นไปจากมือเคย ยึดคลั่งๆจะได้โต อ๋อขี้คลายอ๋อเขากลัวไอ้นั่นครับเป็นสระ สระลูกรังครับมันเขากลัวไอ้ อันนั้นจะโดนหินใบพัดจะบินอ๋อ ที่ค่อยลูบๆเขาค่อยลงย่องครับ เสียวฟัน ตัวปั่นรุ่นนี้ใช้ดีครับผม ประมาณเมตรแปดสิบนี่สบายๆครับ ถ้ายาวกว่านี้ก็ รถหนักครับ อันนี้อยู่ประมาณเมตรแปดสิบ กำลังเหมาะครับ แบบนี้ใช้ดีครับ สบายอย่างนายามสิบบานสิบายปรึ สิบายปรึเฮ้ย โอ้ยังไม่ได้รับประทานข้าวเช้าพอแต่ละบานละงุยละงุยครับ อืม อันนี้สี่หมื่นดับหนึ่งเนื้อในการไผ่เราะข้าวนี่ในเขตนี้เลย อืม เด้งมอตราเดินกระเด้งมอตตานี่ ตัวเฮยบัตร ตัวปั่นรุ่นนี้ก็เหมาะกับ ดินแห้งกับดินเปียกก็ใช้ได้เลยนะครับแบบ ไม่ดึงรถแรง ครับ แต่ถ้ายาวกว่านี้ก็จะลำบากนิดหนึ่งในการ ลงไปปั่นตีน้ำครับ ก็ชุดนี้ใช้ได้นะครับทั้งบนบกและในน้ำเลยสกีสบายครับรุ่นนี้ ตัวนี้จะเหมาะพอดีนะครับใน การปั่นนาแห้งนาน้ำสบายนะครับผม นี้ใบมีดอยู่ที่ร้อยหกสิบสี่ใบนะครับ รุ่นนี้ เขาเรียกจอบหมุนครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ใบ ซึ่งเหมาะ สำหรับ นาน้ำและก็นาบกแล้วก็วิ่งสกียาวๆได้ครับสำหรับรุ่นนี้ ก็สำหรับบางพื้นที่ก็ ไม่เหมาะกับ รุ่นนี้นะครับบางที่อาจจะยาวกว่านี้หรือ อาจจะใบ หมุนเยอะกว่านี้นะครับแต่สำหรับ เขตดินอย่างนี้ก็เล่นประมาณนี้แหละ ครับผม ก็สำหรับจอบหมุนไอ้ร้อยหกสิบสี่ใบก็เหมาะกับงานแบบนี้ครับ รุ่นนี้ก็ใช้ทั้งได้ทั้งน้ำทั้งบก แต่ถ้าเขตอื่นเขาจะเล่นแบบยาวๆครับ แบบ มีเลนมีอะไรเขาจะเล่นอีก แบบหนึ่งนะครับ สำหรับ แถวนี้เขานิยมแบบนี้นะครับผมว่าทำไม บางท่านก็ใช้สั้นครับ ก็ มันพอเหมาะกับกำลังรถพอดีครับเวลาดึงนะครับลากไป สำหรับมือใหม่อาจจะงงครับว่าทำไมไม่เอา จอบหมุนแบบยาวกว่าตัวรถอีกประมาณ เกินมานี่ครับ ก็มันมีหลายรุ่นครับแล้วแต่ว่าจะเลือกใช้รุ่นไหนครับ ก็ รุ่นนี้เขากำลังฮิต ก็จะประมาณนี้นะครับ จะวิ่งได้ทั้งบกทั้งน้ำเลยครับสำหรับ จอบขุดร้อยหกสิบสี่ใบชุดนี้ สำหรับมือไงมือใหม่อาจจะงงว่าทำไมไม่เอาแบบยาวๆ เหมือนออกข้างมาอีกอะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม อันนี้วิ่งเร็วไม่ได้นะครับมันเป็นดินสระ อาจจะถูกก้อนหินเสียพังจอบหมุนครับคลิปนี้สวัสดีครับตัวหอยบัตร ดาวนะ